อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน 66 จ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาแจ้งราคาแพะนะคะ ราคาแพะขุน 15 ถึง 35 โล 85 บาทนะคะ ราคาแพะเมียปลด เมียปลด 45 บาทจ้ะ ราคา ตัวผู้ปลดอ้วนๆเนาะค่ะ 60 บาทจ้ะ แล้วก็ ราคาแกะขุน โลละ 100 บาทจ้ะ ข้อมูลเครดิตจากเครือข่าย แพะแกะร้อยเอ็ดจ้ะ เครือข่ายแพะแกะร้อยเอ็ด ข้อมูลณ วันที่ 18 มิถุนายน 65 มื้อวานนะจ๊ะ ราคาแพะ แพะขุนโลละ 85 บาท เมียปลดโลละ 45 บาท ตัวพ่อปลด 60 บาท แกะขุน 100 บาทจ้ะ <laughs> ข้อมูลจากเครือข่ายแพะแกะร้อยเอ็ด เอิร์ธครับ รอบ่ค่ะพี่น้อง เอิร์ธครับ มองกล้องหน่อยครับ <laughs> ต้นสักในบ่ได้ใหญ่อะค่ะ คุณเอิร์ธเอาโตมาสี สี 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 ยามเพิ่นคันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็เป็นแพงโกรา อันนี้มื้อนี้สิได้สูบน้ำออกจากรูซี่ค่ะ หญ้ารูซี่นี่บ่มักน้ำขังเนาะค่ะ นู่นเขียวๆเป็นคอกกวางจ้ะ <laughs> ตรงนี้เป็นสระใหญ่ สระแรกที่เราขุดนะคะ สระแรกเริ่มเดิมทีเลย ที่แรกขุดนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เจ้าของมูลนั่นเพิ่นว่า ขุดเฮ็ดหยัง ขุดเฮ็ดหยัง สูขุดกูสิแช่งสูให้สูตายโลดเด้ค่ะนี่ เดี๋ยวนี้บ่ค่ะ เห็นประโยชน์แล้ว คือบ่เอาปลามาสู่กินแน่ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เห็นประโยชน์แล้ว น้ำก็ได้ใช้เนาะค่ะ ทางนี้ก็เป็น หญ้าในเนาะค่ะเบิ่งแพะไตบันไดพี่น้อง เบิ่งแพะไตสะพานแม่นล่ะค่ะเว้าผิด พระเจ้าก็มีความสุขเนาะค่ะ แพะไล่ทุ่งก็ได้ บ่คิดเลยว่าอีแม่สิตามทันบ่เนาะ <laughs> ฝนจะทิ้งช่วงโอ้ยน้ำกับบ้านเต็มสระอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ทางคุณกับบ้านเต็มค่ะ <laughs> อย่าไปทำต้นไม้ลูก พี่น้องเบิงความดื้อของข้าเจ้าไง ความดื้อ ความดื้อ ราคาแพะราคาแพะ หน่อไม้กระไรเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ หมู่บ้านนั่นก็เก็บไปให้ญาติเพิ่นอยู่ค่ะ เอาไปสู้กันนะคะเนาะ บ้านเฮา มีหยังก็แบ่งกันกินเนาะค่ะ สู้กันดีดีดอก เบิ่งเขาเจ้าเห็ด เจ้าปีนต้นไม้กินค่ะ อ๋อ <laughs> อีแม่บ่กล้าข้ามสะพานนี่จ้ะย่านรับน้ำหนักบ่ได้จ้ะ <laughs> ย่านมันรับน้ำหนักเจ้าของบ่ได้ <laughs> ฮาเร่ลูกชายด้วยค่ะนี่ดำๆนี่ ไปไข่ถิ่มไว้ไปทั่วไปทั่วจ้าหลายหมองเลยจ้า จะได้ไปตามเก็บหลานมาอยู่ค่ะ สองโตหางกุดคือพอมันนี่ <laughs> ลูกขององุ่นเนาะค่ะ องุ่นเป็นเมียฮาเล่ ฮาเล่ไปไข่ไว้ทั่วเลย อากาศดีดีได้จ้าพี่น้อง เช้านี้ นะคะ อากาศดีมากเลยลมอ่อนๆนะคะ ลมอ่อนๆยังไม่มีแดด ทางพูนเพิ่นกะไถนาจ้ะ ฮาเร่ ฮารูฮาเร่ ฮารูฮาเร่ <laughs> ฮารุฮาเร จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย